ป่าไผ่เลี้ยงน้องครับพ่อแม่พี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้องบางส่วนเอิ่นว่าไม้ไผ่เลี้ยง สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมา สางกอ ไผ่ครับ เนื่องจากว่าเตรียมการ สำหรับการที่สิให้ออกหน่อ ในฤดูกาลใหม่เนาะครับเนาะ เอาเบื้องต้นทักทายกันก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับเกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ มารายงานโตกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับ เฮามาอยู่ แหล่งเรียนรู้นะครับหรือว่าศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมัคคาบุรพา มหาสารคามนะครับแห่งที่สองเนาะ ไร่ภูเฉลิมครับ ซึ่ง เป็นไร่ ที่มีการบริหารจัดการพื้นที่ โดยนำลังนำเอาหลักการ ศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า เกษตรทฤษฎีใหม่ครับมาบริหารจัดการพื้นที่เนาะ และนอกจากนั้นครับโคกหนองนาโมเดลครับเอามาเสริม เติมแต่งนะครับในการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมา เบิ่งป่าไผ่ของพวกเฮานะครับเนาะอยู่สวนหม่องนี้ละ อ่าซึ่งเบื้องต้นเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับมี การปลูกไผ่นะครับประมาณจัก อ่า หนึ่งไร่ครับอยู่หม่องนี้พ่อแม่พี่น้องครับอืม ซึ่งประกอบไปด้วย ไม้ไผ่กิมซุง หนึ่งร้อยห้าสิบต้น หนึ่งร้อยห้าสิบกอ และมีไม้ไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับกินดิบได้อีกประมาณยี่สิบกอ และนอกจากนั้นครับ สิ่งที่เฮาสิเว้าถึงกันมื้อนี้ก็คือ ป่าไผ่หม่องนี้นะครับก็คือ ป่าไผ่เลี้ยง หรือไผ่เลี้ยงน้องครับ ซึ่ง ช่วงฤดูกาลนะครับเมื่อ เอ่อ หลัง ฤดูฝนเป็นต้นมานะครับอืม เฮาก็มีการสางกอนะครับรอบนึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้มีการพักต้นต่างๆเนาะ บาดนี้ประมาณจัก ต้นเดือนเมษายน ก็มีพายุ พายุฝนพายุฤดูร้อนนะครับฝนตกมา สองสาม เทื่อ นะครับ ช่วงประมาณปลายมีนาคมนะครับ ต้นเดือนเมษายนนี่มีฝนตกมาแล้ว สองสาม เทื่อแต่ว่าก็บ่หนักปานใดแต่ว่าก็พอได้ซุ่มเย็นอยู่ บานี้ก็เลยสิมีการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการเฮ็ดไผ่ บ่แม่นว่าเฮ็ดไผ่นอกฤดูเด้แต่ว่าเป็นการทำไผ่ ก่อนฤดูคำว่าก่อนฤดูหมายความว่า เอ่อเมื่อฝนตกมาอีกรอบนึงใหญ่ๆนี่เฮาก็สิ เอ่อเฮ็ด อ่าได้ ทำการ สางกอ อัดน้ำอัดปุ๋ยเข้าไปนะครับคำว่าอัดน้ำอัดปุ๋ยหมายความว่า หลังจากที่ฝนตกแห้งๆแล้วนะครับซึ่งใส่น้ำฝนในการซอย นะครับ ให้ไผ่ แต่ละกอได้รับความชื้นนะครับได้รับความชื้นเนาะได้รับน้ำนะครับอย่างเต็มที่นะครับเนื่องจากฝนตกนะครับหลังจากนั้น เมื่อฝน ในช่วงแรกๆนะครับอาจสิบ่ตกดูปานใดเฮากะ อ่าเอาน้ำจากสาเฮาเอาน้ำจากบาดาลเฮานะครับ เติมเข้าไปเลยนะครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องเนาะคันบ้องสั้นนี่มันก็เสียให้หน่อไม้เฮานะครับเอ่อ เกิดอาการเอ่อตาลีบตาบอดไปเนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก่อนที่เฮาสิมีการมา เว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของการสางนะครับสางกอเอาเอาสาธิตให้เบิ่งจักกอหนึ่งเนาะครับแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ฝนตกนะครับ สองสามมื้อที่ผ่านมาครับนี่ครับตอนนี้แหนงเห็นบ่นี่ แหนงแหนงไม้ไผ่ตอนนี้ เอ่อ ไม้ไผ่เลี้ยงน้องครับตอนนี้ก็ขึ้นมานะครับเอ่อเป็นสัญญาณให้เห็นว่าเขามีความพร้อมแล้วในการสิ ออก ออกแหนงออกนอเนาะ แล้วนอกจากนั้นครับผมย่างมาทางนี้นะครับอืมย่างมาทางนี้อืม นี่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่ เออเห็นบ่นี่ เออเริ่มแล้วนี่ครับนี่เริ่มแล้วโอ้นี่นี่เห็นบ่นี่ครับนอนะครับเนาะ เออ แล้วนอกจากนี้ครับนี่เอาย่างมาเบิ่งจักหน่อยเออนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการสางกอนะครับประมาณ สองสาม แถวแล้วนะครับเอาเดี๋ยวจังสิเบิ่งภาพรวมอีกเช่นนึง อ้าวนี่ครับอีกนอหนึ่งครับนี่พ่อพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่ครับโอ้นี่เพิ่น บูเพิ่นโผล่ขึ้นมานะครับจากหลุม เอ่อจากเอ่อเฟี้ยงนะครับที่เขามาห่มดินมาปกไว้เนาะ แล้วนอกจากนั้นเบิ่งอีกจักกอหนึ่งครับนี่อืมนะครับ ให้พ่อพี่น้องได้เห็นภาพรวมก่อนเด้อครับเด้อ เออนี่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 ครับ นี่เห็นบ่นี่ครับขึ้นมาแล้วนี่เห็นบ่ขึ้นมาแล้วโอ้หนองามปัญญังครับนี่เออ ขึ้นมาจากกอนะครับซึ่งเฮาใส่เฟี้ยงนะครับในการห่มดินครับ ผลปรากฏว่าดินเป็นจังไดเนี่ยโอ้ตอนนี้ก็ซุ่ม ระดับหนึ่งแล้วครับเนาะฝนก็ตกบ่แห้งพอปานใดนะครับเอา จังมาเว้าจากันนะครับเอาบัดนี้เฮามาเบิ่ง นะครับเรื่องของการสางกอจักหน่อยครับบัดนี้ เอ่อ ก่อนในเบิ่งสางกอนี่เอ่อเว้าให้พ่อพี่น้องฟังนะครับนิดนึงว่า อยู่นี่ประมาณจะมีจัก เอ่อจักงานหนึ่งนะครับงานเศษๆเนาะ ผลปรากฏว่าตอนนี้นี่ มีอยู่ทั้งหมดสิบแถวนะครับสิบแถวแถวละสิบต้นนะครับก็ได้ประมาณร้อยต้นครับอยู่นี่ ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับอืมหรือว่าไม้ไผ่เลี้ยงน้อง ที่อยู่อ่า ไร่ภูเฉลิมหมองนี้นะครับเนาะมีอยู่ประมาณจัก ร้อยกอครับร้อยกอเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ชัดๆนิดนึงครับ ซึ่ง ก่อนที่มีการสางกอนะครับลักษณะมันสิ มันสีหกหกครับหกหกคือผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ นี่ครับแหนงมันขึ้น อึ้งตึงอยู่ครับหกปาน ดงเสียดงสร้างดงสร้างดงเสียครับนี่เออ แล้วก็เข้าไปตัดนี่โอ้มันธรรมดาครับนี่เห็นบ่ เออหกปันยังวันเถาะเออมันนี่ลักษณะอังซี่นะ พ่อพี่น้องอาจสิบ่บ่ทันได้เข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นจังไดนะครับเนาะ มันนี่เป็นจังซี่แหนงขึ้นมามันเถาะแหนงเออ แหนงขึ้นมา อ้อม อ้อมโคนต้นรอบโคนต้นนะครับเนาะ แล้วนอกจากนั้นมันก็สิมีแหนง แหนงอยู่เทิงลำนะครับแต่ละลำนะครับ เออออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเฮาบ่สางกอ เอ่อหน่อไม้ก็บ่สามารถขึ้นได้หรือถ้าขึ้นได้ก็ บ่หลาย เนื่องจากว่า เอ่อ อาหาร ปุ๋ย นะครับ รวมทั้งเรื่องของน้ำต่างๆมันก็สิเอามาเลี้ยงแหนงนะครับ เอามาเลี้ยง ตอเก่าๆมันนะครับดังนั้นเราต้องสะสางออกนะครับเนาะ เอาบัดนี้มาเบิ่งนะครับลักษณะของการสางนะครับหลังจากหกแบบนั้นแล้ว อันนี้ผมสางแล้วได้สามแถวนี่ครับนี่ อันที่กองอยู่ด้านหน้านี่ครับพ่อพี่น้องนี่คือผมเอาออกไว้ตรงกลางนั่นนะครับเพื่อสิร่วมกันไว้โฮมกันไว้เพื่อเสียวไปเผาเนาะ เอออันนี้แถวหนึ่งครับหลังจากที่หกหกแบบนั้นครับอืม บานี่พอถ้าสางออกแล้วก็กอนะครับก็สิสะอาดแบบนี้นะครับ กอก็สิสะอาดแบบนี้ครับ เอ่อหลังจากนั้นก็สิเป็นแถวงามแบบนี้ครับนี่ เห็นบ่ครับมันก็เลยงามเนาะ ซึ่งก็ สำหรับสวนหม่องนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เกษตรกรหรือว่าผู้ที่มีความสนใจเพิ่นก็เข้ามาศึกษาเรื่อยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ เอ่อมีความสนใจอยากปลูกไผ่เนาะนะครับเอานี่ก็เป็นอีกแถวหนึ่งครับเห็นบ่อาดลาดเลยครับงามปัญญังนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องถ้า อยากปลูกไผ่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเด้อ เพราะว่าเฮาก็สิได้ เหตุการณ์เหตุงานนะครับอยู่ในห่มนะครับนี่ห่มไผ่ บ่ตากแดดนะนะบ่ตากแดดดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะครับเนาะ เอาหลังจากที่ผมให้เบิ่งภาพรวมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เบิ่งการ สางกอมาแล้วสองแถวนะครับเนาะสางสางกอมาแล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งต่างๆแล้วนะครับมาบัดนี้เฮามาเบิ่งวิธีการสางกอ เอาจักหม่องหนึงนะครับเนาะให้ให้เห็นเอาจักกอหนึงให้เห็นนะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็บ่มีหยังครับอุปกรณ์ก็นี่เด้ครับมีดมีดอิโต้อันนึงนี่มีดอิโต้อันนึงเออ เออน้ำก็มากินนะครับน้ำ <laughs> เออ ไม้เซลฟี่ <laughs> เออ เออบ่เกี่ยวเด้อไม้เซลฟี่เอามาถ่ายรูปนะครับ เออ เอามาไล่สดนะครับอืม แล้วก็นอกจากนั้นครับนี่อุปกรณ์โอ้ยป้องกันอืม ป้องกัน เอ่อแสงแดดในจักหน่อยยังเป็นผู้งามขำอยู่เนาะเอานะครับนอกจากนั้นที่ขาดบ่ได้เด้อ ก็คือหน้ากากนี่ครับหน้ากาก นอกจากตอนนี้เราใช้ในการป้องกันโรคนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ โคโรนาสองพันสิบเก้า แล้วนะครับเฮายังใส่เพื่อสิป้องกันฝุ่นต่างๆ ที่ยามเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่มันสิมีเศษฝุ่น เศษขั้นค่ายของต้นไผ่นะครับต่างๆนะครับดังนั้นเฮาก็ใส่ตรงนี้เข้าไว้นะครับเนาะเอาตอนนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเอามาสาธิตกันจักหน่อย เอาพองไทยไปน้ำเนาะพองสาธิตไปน้ำเอากับเบิ่งกันก็แล้วกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อว่าเป็นยังไงแน่นะครับเอาผมยกตัวอย่างเช่น เอากอนี่นะครับเด้อเอากอนี่นะครับกอนี่ที่เฮาสิสางนะครับเออ ก็กอบ่หกปานใดนะครับเอา วิธีการนี่คือในแต่ละกอมันอาจสิมีจำนวนลำนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนนี่มันมีจำนวนลำนี่หลายวันเถาะแต่ว่าผมได้จัดการออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ คือสรุปแล้วตามหลักการนะครับเขาบอกว่า อย่าให้มีจำนวนต้นนี่มากกว่าหรือว่าเกินห้าลำนะครับ อย่าเกินห้าลำเพราะว่ามันสิมีผลต่อการออก ออกนอนะครับออกนอของนอไม้นะครับดังนั้นตอนนี้เฮาว่าเมืองกอนี่กอนี่ก็มีอยู่หาลำพอดีนะครับ แต่ว่าอย่าเกินนะครับซึ่งในการเอาไว้นี่เบื้องต้นนี่ เราจะต้องเอา เอา เอาต้นเนี่ยที่มันยังเป็นนุ่มเป็นสาวอยู่คือหมายถึงว่าบ่ทันได้แก่นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งเกิดใหม่นี่มีแหนงใหม่ๆนี่ครับนี่เพิ่งเกิดว่างได้ไดนะครับอันนี้ก็ เอ่อบ่ทันแก่ปานใดอันนี้ก็คือกันครับเอออันนี้คือกันแต่ว่าอันนี้ครับนี่ ถึงแม้ว่าสิเป็นลำน้อยๆแต่ว่าเอ่อกะ กะแก่แล้วนะครับดังนั้นวิธีการเนี่ยคือ ต้องเอ่อ เอาตรงนี้ออกซะก่อนนี่เอาเอาตัวนี้ออกก่อน เอาลำนี้ออกก่อนเอาตัดลำนี้ออกก่อน เพื่อว่า เออสิให้มันมีจำนวนลำน้อยที่สุด เออหรือถึงแม้ว่า เอาไว้มันก็บ่สามารถออก ออกนอได้เนาะพี่น้องครับบ่สามารถออกนอได้เด้ เออเออนี่ เอาหัก เออนี่เห็นบ่ ออกเรียบร้อยแล้วสำหรับตอนนี้เนาะเออเอา เอาไว้ทั้งพี่บัดนี้อืมอืมอืม เอาไว้เดี๋ยว เออจัง จังเสียวไปใส่ประโยชน์นะครับสำหรับลำไผ่ลำนี่เนาะเดี๋ยวท้ายสุดเราจึงไปบอกกันว่า เอาเฮ็ดประโยชน์ยังไงนะครับเอาวิธีการบัดนี้ในการสางกอ เบื้องต้นเขาต้องเอาต้นออกก่อน เอ่อคือ ใส่ระบบนะครับในการบริหารจัดการในการทำงาน เอ่อหมายถึงว่าเคลียร์ออกแต่ละอย่างหนึ่งคือ เอาต้นออกมันเถอะต้นใดบ่ดีก็เอาออกต้นไหนแก่ก็เอาออกนะครับเอาตอนนี้เหลือไว้อยู่สี่ต้นอ๋อครับต่อไปนี่เฮ็ดจังไดบัดนี้ ต่อไปเฮาก็มาเบิ่งนะครับว่า แหนงนี่มันออกมาจากไสนะครับมันมีจักแหนงนะครับ เออนี่นี่ตรงนี้สังเกตว่ามันมีอยู่บ่กี่แหนง นี่เห็นแล้วบัดนี้พี่น้องนี่แหนงนี่เห็นบ่นี่ นี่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 มันเกิดจากตรงนี้เองนี่ เออเอาเอาโอ้มืดจักหน่อยเอาบัดนี้เห็นชัดแล้วบัดนี้ เออหลังจากนั้นเอาจัดการครับบัดนี้ จัดการ เออ จัดการงานนี่ออกบัดนี้เอาออกเรียบร้อยแล้วบัดนี้ โอ้สวงวะครับบัดนี้แจ้งจางปางขึ้นมาเลยนี่ นี่เออเห็นบ่มาหกๆเมื่อกี้นี่ ออกมาได้การแล้วนะครับเนาะอืม หลังจากนั้นเป็นได้อีกบัดนี้ อืม ตอนนี้ตอนแรงๆจักหน่อยเนาะครับเนาะพี่น้องครับอืม เฮาก็เบิ่งว่าต้นสายปลายเหตุนี่มันเหลืออยู่หม่องใดแน่นี่ ที่มันเป็นกิ่งเป็นงาออกมาหลังจากนั้นเขาจัดการครับนี่เออเอาออก จัดการนี่เห็นบ่ออกนี่เออ เออออกเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็มีเล็กๆน้อยๆบาดนี่เล็กๆน้อยๆเออ เฮาก็เอาออก อืม อืม นี่ครับเออเอาออกเออเอาออกนะครับ อืม อืม ที่มันเป็นแหนงน้อยขึ้นมาแบบนี้เฮาก็เอาออกคือกันนี่เออเฮาก็สามารถเอาไปกินได้ครับนี่แหนงน้อยๆ เอาไปต้มกินได้ครับนี่อืมนี่นี่นี่ลักษณะแบบนี้แหนงหน่อไม้เนาะครับเนาะ เออเอาออกนะครับ หลังจากนั้นก็สับออกจัง เออเอาเคี่ยออกจักหน่อย เออเอา สรุปหลอกง่ายเงี้ยนี่ออกเบิดแล้วอันเถาะเออที่เป็นแหนงครับ อืม บาดนี้เหลือ เหลือ เมื่อกี้แหนงอยู่กอบาดนี้ แหนงอยู่ต้นบาดนี้มันมีอยู่บางต้นนะครับที่มันเกิดใหม่เนาะ มันเกิดใหม่นี่มัน มันมีแหนง เราต้องจัดการมันครับนี่แบบนี้เอา เดี๋ยว นิดนึงนะครับเด้อ นี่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 เอาจับกล้องดีๆก่อน นี่นี่ วิธีการก็คือจากข้างล่างเออจากข้างล่างลงไปครับนี่เอาสางนี่ นี่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้ำกันนี่ครับนี่ อ้าวจัดการนี่นี่ครับนี่นี่นี่แซะ แซะออกนะครับก็บ่ได้มีขั้นตอนหยังหลายบ่ต้องเอากรรไกรตัดกิ่ง เอาหยังดอกเอาแบบง่ายๆนี่ละมีโต้เฮานี่ละ นี่ครับนี่นี่ ปั๊บนะครับปั๊บนี่ครับ ปั๊บนี่ครับวิธีการ นี่ ครับ จนรอบเนาะ บานี้ งาต่างๆนะครับมันก็ เอ่อปกคุบลงมาบานี้ก็เลยเอา ตัดลงอีกแหน่จักหน่อยเออ เออเอานี่ กำลังเอาตัดลงอีกจักหน่อยเออนะครับอืม บัดนี้หลายคนก็เลยถามว่าหลังจากที่สางกอข้างล่างแล้วอืม สางกออยู่งาแล้วนี่เฮาสาง ไอ้งานี่อยู่สูงขนาดไหนนะครับผมเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวเราทราบว่า เอาจังไดก็ได้ที่มันบ่ปกหูปกตายามเฮาเฮามาเฮ็ดการเฮ็ดงานไหมครับ อืมหมายถึงว่าระดับเพียงหัวเฮานะครับ คือบ่ให้มันปกไหมครับคันมันปกสายหูสายตานี่เวลาเฮามองไปนี่ มันสิบดบดบังทัศนียภาพเออ มันมันสิบ่งามนะนะอีกส่วนหนึ่งยามเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานมานี่ มันสิเคียงจังสิว่างางสิเห็นบ่ นะครับเลี้ยวไปครับมันก็ชนจังซี่นะ ดังนั้นต้องต้องตัดออกมันต่อเอาครับเอาบาดนี้ เอาเรียบร้อยเด้อครับบาดนี้เรียบร้อยเลยเด้นะครับในการสางแต่ละกอแต่ละกอเนาะ บาดนี้อีกร้อยกอก็สินำครับเออเบิดมือเบิดเว้นล่ะครับสำหรับมื้อนี้เนาะ เอาบาดนี้มันมีปัญหาอุปสรรคแน่บาดนี้สำหรับให้ผมนี่ ผลปรากฏว่ามันมีมดสีดำนี่ครับลืมๆอยู่นี่โอ้นี่ มดสีดำ กัดก็บ่เก็บดอกแต่ว่ามันกัดอยู่ มันคล้ายๆมดรำคาญน่ะนะซึ่งมันสิมีผลต่อการเจริญเติบโตบ้างนะครับลืมๆอยู่เออนี่ เห็นพี่น้องเห็นชัดบ่เออนี่นี่นี่เห็นชัดๆลืมๆอยู่นี่ครับเต็มอยู่นี่ เออ เดี๋ยวสิหาวิธีการ อาจสิใส่ชีวชีวพันธุ์คือเป็นพวกไอ เอ่อหรืออาจสิเป็นพวกน้ำส้มควันไม้เนาะ เอามานะครับเพื่อสิเอามาฆ่ามดนะครับหรือว่าไล่มดตรงนี้นะครับเดี๋ยวสิหาวิธีการอีกอย่างหนึ่ง ห้ามใส่สารเคมีเด้อนะครับ ห้ามใส่ยาฆ่ามดห้ามใส่สารเคมีเพราะว่าพี่น้องป้องไป กินหน่อไม้นะครับอืมอืมมันสิอันตรายเนาะครับสิอันตราย ดังนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ขาสิหาวิธีการในการ กำจัดมดตรงนี้เนาะเอาเอาฝากพี่ฝากน้องเนาะ นะครับเอาหลังจาก สางกอเรียบร้อยบัดนี้เอาไปทิมใส่ เอ่อทิมใส่วิธีการนะครับเอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งโดยละเอียดนะครับวิธีการก็คือ นี่ครับบัดนี้เฮา หลังจากที่เฮานั่นแล้วบัดนี้ เฮาก็แก่มาพี่ครับบัดนี้แก่มาพี่ แก่มาแก่มาอืม นี่นี่นี่ที่กองไว้นี่ครับ แก่มาแก่มาครับอืม อืมปรับเสียงจักหน่อยเออแก่มา เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาใส่กอกองใหญ่ๆนี่ครับสิเผาบ่นี่เอาออกจากห่างแน่จักหน่อยห่างจาก เอ่อ ป่าไผ่เฮาครับอืมห่างจากป่าไผ่เฮา เอามาไว้ข้างนอกพี่มันเถอะ เอาบอกมาไว้ข้างนอกนะครับอืมนี่ครับ ซึ่งหมองนี้ก็สิเป็นหมอง กำลังสิปลูกดอกกระเจียวนะครับเด้อนี่ ก็เลยเอามาไว้ซัวข้าวซะก่อนเพราะว่าเสียวมาเผาหมองนี้นะครับ มือสองมือมันก็แห้งเนาะครับเนาะเออ ส่วนนี้เป็นลำบัดนี้เอามาร่วมกันไว้แบบนี้นี่ ที่ผมอยากสินำเสนอก็คือว่า คันมันเป็นต้นเป็นลำแบบนี้ถ้าลำมันแก่ ที่เราตัดออกนี่เราสามารถ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับนั่นก็คือ เอาไปเฮ็ดเถียงให้เถียงหน้าก็ได้ หรือเอาไปเฮ็ดข้างบักเบะบะข้างบักบวบ ข้างบักแตง อ่าข้างบักทั่วครับนี่นี่นี่ ซึ่งผมก็สิสินเอาก็สิตัดเอาในส่วนนี้นะครับ เอ่อเพื่อสิเอาไปใส่ประโยชน์ต่างๆต่อไปเอานี่ เอ่อส่วนนี้กองนี่พอแต่แห้งก็สิเผา พอแต่เผาเรียบร้อยก็จังสิปลูกดอกกระเจียวต่างๆบ่นว่าปลูกไปน้ำแล้วก็เผาไปน้ำ <laughs> มันสิไหม้มันสิลวกดอกกระเจียวเนาะเอา สำหรับมื้อนี้ครับ เฮามาเว้าจาถึง เรื่องของการสางกอ เอ่อหน่อไม้เลี้ยงเอ่อ หรือไม้ไผ่เลี้ยงหรือไม้ไผ่เลี้ยงน้องครับเออ ถ้าบ่ทันได้สางสิเป็นแบบนี้นะครับอยู่ทางขวามือนี่ อัญะแบบนี้วันเถอะ ถ้าสางแล้วก็สิงามแบบนี้ <laughs> เออ เออเป็นการสรุปท้ายสุดให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนี่ครับนี่ ส่วนอีกนี่กองไว้ก็สิเอาไปร่วมกันไปเผานะครับเอานะครับนี่นี่คือรายละเอียดต่างๆเนาะ เอากับฝากพี่ฝากน้องนะครับอืม มาสางตอนไหนมาสางก่อนที่ ฤดูฝนสิเข้ามานะครับดังนั้นในช่วงตอนนี้ประมาณ ต้น เมษา อีกจักหน่อยกลางเมษาช่วงสงกรานต์แน่ หรือว่าอ่าช่วงปลายเมษาแน่นี่ เพิ่นก็สิมีมีฝนตัวก็สิมีฝน ฝนหลงฤดูเอ่อพายุฤดูร้อนต่างๆเข้ามาเนาะ บัดนี้เฮาก็พอแต่สางก่อเรียบร้อยแล้ว มีน้ำมาเต็มที่แล้วเฮาก็สานต่อ ในการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย เอ่อแล้วก็เติมน้ำ เติมฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนพืชต่างๆนะครับซึ่งเฮาเฮ็ด น้ำหมักชีวภาพหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ตอนนี้เฮาก็ห่มดินระดับหนึงแล้วนะครับโดยการใส่เฟี้ยง หรือฟางและนอกจากนั้นมีใบไผ่ของเขาอยู่แล้วนะครับนี่นี่คือลักษณะเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิทำการ ให้หน่อไม้เกิดก้อนหมู่นี่นี่ครับหน่อไม้แบบนี้ ให้เกิดก้อนหมู่วันเถาะเออ เอาหักไปแกงแรงนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะเออนั่นเห็นบ่เนี่ยนี่นี่นี่ครับ ให้ได้เกิดก้อนหมู่วันเถาะให้ได้เกิดก้อนหมู่ คำว่าก้อนหมู่หมายความว่าในช่วงของฤดูฝนเต็มๆนี่ตั้งแต่ ฝนเล็งๆนะครับมิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหากันยานี่ ไผ่ อยู่ตามหัวไหล่ปลายหน้านะครับของพี่ของน้องต่างๆนะครับ มันก็มีหลายขึ้นนะครับราคามันก็สิบ่ได้ราคานะครับแต่ว่า เฮาเฮ็ดก่อนฤดูหมายความว่าเฮาสิได้ช่วงเมษา แล้วก็พฤษภานะครับเมษาพฤษภาแล้วก็ต้นมิถุนายนนะครับเฮาก็สิได้หน่อไม้นะครับมาอยู่มากินนะครับ นอกจากนั้นเฮาก็ แจก ให้พี่น้องป้องไปนะครับเนาะร่วมไปจนถึง ถ้ามันหลายในร้อยกอนี่เขาก็สามารถ เอ่อเอาไปขายเอาไปจำหน่ายได้นะครับดังนั้นก็เลยฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาท้ายสุดนะครับอย่าลืมเด้อเป็นขวัญกำลังใจ ให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานนะครับแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับอย่าลืม กดไลค์เด้ออย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมขวัญกำลังใจนะครับในการเอ่อ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่างๆแบบนี้ต่อไปนะครับเนาะเอา ถ้าผู้ใดอยากสิฮู้รายละเอียดในการปลูกไผ่นะครับ หรือว่าเฮ็ดไผ่ ออกนอกฤดูออกก่อนฤดูอหย่างต่างเนี่ยกะ เอ่อประสานงานมาได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า ครับ เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ คันพ่อพี่น้องนะครับ ท่านใดอยากสิมาชมสวนไผ่หม่องนี้นะครับ ไร่ภูเฉลิมก็สามารถประสานมาได้นะครับเด้อนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับเอาขออนุญาตบาดคำพ่อพี่น้อง ในการสิสางก่อต่อได้บาดนี้ ในการที่สางก่อต่อในการสิเอาหน่อไม้นะครับ เพื่อที่เก็บเอาไว้เพื่อสิไป แกงใส่แรงมือแรงเด้สิครับบาดนี้ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงาน ขออนุญาตบาดค่ำนะครับให้พี่น้องป้องปายนะครับแล้วขออำลาพาจากพ่อพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บุ้ยเป็นตาแซ่บให้ครับ